สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกๆคน นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงนะครับทุกคนเด้อ นะครับมื้อนี้พาทุกๆคนมา ถ่ายบรรยากาศ สวยๆงามๆนะครับแถวหาดพะยูนนะครับเนาะ ตอนนี้อานนท์น้ำโขงยืนอยู่ เบิ่งแสงแรกนะครับของมือนะครับมื้อนี้เนาะ ตอนนี้ก็ 6:30เนาะพี่น้อง 6:30 น.นะครับ ตอนเช้าๆมื้อนี้นะครับวันที่ มื้อนี้วันที่8หรือวันที่9พี่น้อง <laughs> นะครับมื้อนี้น่าจะเป็นวันที่9นะครับเนาะ วันที่9ของเดือนมกราคมเดือนแรกของปี ก็ขอให้พี่น้องเฮาทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ พาทุกๆคนมาเบิ่งบรรยากาศ ตอนเช้าๆเนาะตอนเช้าๆครับผมก่อนที่ไปทำงาน นะครับ มาถิ่มบรรยากาศไว้ให้พี่น้องเฮา เบิ่งส่งไปพี่น้องเฮาเบิ่งทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะเพราะว่านุ่มน้ำโขงมีเวลาว่างพอดีก็แวะเวียนมา เพื่อจะได้ถ่ายคลิปส่งให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปอนุน้ำโขงแทบทุกเช้าเลยเนาะขอบคุณหลายๆนะครับผม มาอนุน้ำโขงก็สิพาเก็บบรรยากาศ นะครับพาเก็บบรรยากาศแล้วก็ จังกลับไปทำงานเนาะจังไปทำงานไปเลยครับ นะครับผมบรรยากาศเวลานี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่2แล้วครับพี่น้องคลิปนี้เป็นคลิปที่2เนาะ มื้อนี้ก็วันที่9เดือนมกราคมพ.ศ. 2569เลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับทำงานจนลืมมือลืมเวียนแล้วนุ่นมังโกงก็ได้เนาะ <laughs> คลื่นแรงมากๆเลยครับทุกคนมื้อนี้ นะครับ เลย แสงงามบ่ครับพี่น้องแต่ละ แสงตอนเช้าๆเนาะ มันน้ำทะเลขึ้นก็เลยถูกกับแสงอาทิตย์มันก็เลยกลายเป็น ภาพที่สวยงามเนาะ พาทุกๆคนมา เมืองความสวยงามทุกๆเช้าเลยนะครับแต่ละมื้อเนาะอานนท์ลุ่มน้ำโขงก็ถ้ามีเวลาก็สิแวะมานะครับพาทุกๆคนมาเบิ่งความสวยงามนะครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าครับเดี๋ยวมาไลฟ์สดเนาะมาไลฟ์สดเดี๋ยวมื้อพักผ่อนกันวันหยุดกันเนาะ สิไลฟ์สดให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับตอนเช้าๆนะครับเนาะอันนี้ก็เบิ่งคลิปไปก่อนนะครับทุกคนเด้อ เบิ่งคลิปไปก่อนนะครับอานนท์ลุ่มน้ำโขงก็มาเก็บ บรรยากาศ ตอนเช้าๆให้พี่น้องเฮาเบิ่งแทบทุกเช้าหั่นล่ะครับผม ตรงนี้ก็คือหาดพะยูนนะครับทุกคนหาดพะยูนนะครับ หาดพะยูนบ้านฉางนะครับถ้าทุกคนจะมาเที่ยวก็มาได้นะครับที่หาดพะยูนบ้านฉาง นะครับเพราะว่าสี่แยกไฟแดงบ้านฉางนะครับถ้ามาจากชลบุรีนะครับ เลี้ยวขวาลงมาเลยครับทุกคนสี่แยกไฟแดงบ้านฉางตรงลงมาสุดซอยเลยครับมาหอดหาดน้ำรินพอดีโอหาดพะยูนเนาะมาหอดหาดพะยูนพอดี นะครับ มันจะมีหาดพะยูนและหาดน้ำรินติดต่อกันนะครับทุกคน ก็ คลิปนี้ก็คงสิฝากพี่น้องไว้เนาะ ครับผมคลิปนี้ก็คงสิเอาไว้เท่านี้นะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็จะไปทำงานแล้วครับผมอานนท์ลุ่มน้ำโขงก็ ขอบคุณพี่น้องเขาทุกผู้ทุกคนเนาะครับที่มาให้การสนับสนุน นะครับบ่ว่าจะเป็น ทุกๆคนนะครับ เพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามาให้การมาดูคลิปอานนท์ลุ่มน้ำโขงนะครับมากดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยยิ่งดีเนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับผม ก็อานนท์ลุ่มน้ำโขงก็สิหาเวลามา ถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งแบบนี้แทบทุกเช้าเนาะแทบทุกเช้าขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกผู้ทุกคน ที่มาให้การติดตามเนาะ ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงชาแนลนะครับทุกคนตอนนี้ก็ผ่านเวลาแล้วนะครับเวลาก็ผ่านแล้วอยู่ในช่วงที่เก็บเหรียญแล้วนะครับก็ฝากพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคน ให้การสนับสนุนคลิป short คลิปยาวเลยเด้อครับผมสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีนะครับเด้อสวัสดีครับ